สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเฮียยุทธนะคะ แล้วก็มาดามตุ๊กนะคะ วันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวดีนะคะ เพราะว่าเราสองคนนะคะ เปิดต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ เป็นคลับใหม่เลยชื่อว่า
ชื่อว่า YUTTUK CLUB เป็นคลับที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับต้อนรับปี 2566 ที่จะถึงนี้เลยครับ
YUTTUK CLUB เนี่ยนะคะจะเป็นคลับที่แบ่งปันนะคะ เราสร้างกันขึ้นมาเพื่อให้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นชาว The Search เองนะคะ หรือมาดามดันเอง หรือเพื่อนๆพี่ๆที่ผ่านไปผ่านมาแล้วเจอเราสองคนทุกคนสามารถเข้าคลับนี้ได้ทุกคนเลยนะคะ เพราะคลับนี้ค่ะ เราจะมีกิจกรรมหลากหลาย เช่นสอนเทรดนะคะ เพื่อที่จะระดมทุนเป็นกองทุนเอาไว้ไปรับใช้งานเพื่อสังคมนะคะ หมายความว่าเรามีแนวคิดว่าเพราะการให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ ดังนั้นเราก็อยากให้ทุกคนมาร่วมกันกับเรานะคะ เป็นครอบครัวยุทธตุ๊กนะคะ แล้วเราก็จะนำเงินที่ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นค่าเรียนที่อยู่ในคลาสที่เราทำเป็นการกุศลนี้นะคะ แล้วเราก็จะรวบรวมเป็นกองทุน แล้วเราก็จะไปมอบให้กับมูลนิธิต่างๆ ที่เอาไปทำประโยชน์ให้กับสังคมใช่ไหมคุณยุทธ
ครับเราจะไปบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆ ที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมครับ เราจะไม่จำกัดศาสนาการบริจาคแล้วให้กับกองทุนมูลนิธิต่างๆ
กับมูลนิธิ
เราทำได้ทุกศาสนาครับ
ใช่แล้วเขาก็จะเอาไปทำหลายอย่างเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นค่ายอาสา ค่ายผู้นำ เป็นการพัฒนาเด็ก หรือว่าไปช่วยคนป่วยนะคะ หรือว่าไปทางการแพทย์อะไรแบบนี้ทุกอย่างเลย
ก็คือเราจะเลือกครับ เราจะเลือกมูลนิธิเพื่อที่จะเน้นไปว่าครั้งนี้เราจะไปมูลนิธิเพื่อประโยชน์อะไรบ้างนะครับ
ใช่
มูลนิธิต่างๆเขาทำประโยชน์อะไรอยู่ช่วงนี้ เราจะร่วมบริจาคไปกับเขาไหมในการทำในสิ่งดีงามนั้นเพื่อประเทศชาติของเรานะครับ
ก่อนสิ้นปีเราก็อยากจะมีสักหนึ่งโปรเจกต์เนาะในการที่รวบรวมสมาชิกเราเนี่ยนะคะ ก็ไม่ว่าจะบริจาคก็ตาม หรือว่าอยากจะเข้าคลาสที่คุณยุทธก็เปิดให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ เราจะเปิดการในวันพฤหัสที่ 15 นี้เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ก็คุณยุทธจะมีเทคนิคพิเศษเอามาแบ่งปันเอามาแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนเลยนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะว่าอยากให้บริจาคกับกองทุนเราในครั้งนี้ไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เลย แล้วแต่กำลังแล้วแต่ศรัทธาเลยนะคะ ก็
แล้วครั้งนี้กองทุนของเราจะบริจาคร่วมกับใครครับ
และครั้งนี้นะคะ รายได้ที่เราได้จากการรวบรวมเงินบริจาคทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะได้เท่าไหร่ก็ตามเราจะให้กับมูลนิธิ Hope Academy นะคะ ซึ่งมูลนิธินี้นะคะ เราเล็งเห็นแล้วว่าดีมากๆเลยเนาะ เป็น มูลนิธิที่มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการด้านสาธารณประโยชน์ต่อสังคมในด้านต่างๆค่ะ
น้ำใจเพียงเล็กน้อยของคนเพียงหนึ่งคนนะครับ ถ้ารวมกันแล้วมันสามารถสร้างชาติได้ครับ ดังนั้นจึงคาดหวังและก็หวังกับสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ของ The Search เทรดทองของเรานะครับ
และมาดามตุ๊กด้วย
ครับ แล้วก็ขอบคุณยุทธด้วยนะครับ ทุกๆท่าน เราจะรวบรวมพลัง เราจะรวบรวมกำลังกันอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็จะเป็นกองทุนที่เราจะไปมอบให้กับมูลนิธิ Hope Academy
Hope Academy
ในภายในวันคริสต์มาสนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายของปี
ใช่
2565 นี้ครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะรวบรวมนะคะ แล้วเราจะไปมอบเขาวันอาทิตย์นี้เลย ดังนั้นเราเลยจะจัดคลาสวันที่ 15 นี้ค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนนะคะ ก็เข้ามาร่วมใจกัน แล้วก็ 1 บริจาค 2 เข้ามาเรียนเทคนิคที่คุณยุทธจะเอามาแชร์ด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันใน Zoom สดเลยนะคะ ก็รายละเอียดนะคะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ข้างล่างเลย คือใครที่โอนเงินแล้วนะคะ ก็สามารถทักเข้า LINE แอดแล้วก็เข้าไปส่งสลิป แล้วก็เพื่อได้รับลิงก์นะคะ เพื่อที่จะเข้าเรียนในวันที่ 15 นะคะ หวังว่าเราจะได้เจอทุกคนใน Zoom เนาะ
หรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเข้าซูมนะครับ แต่มีจิตอาสาที่ดีที่จะช่วยประเทศชาตินี้นะครับ
ใช่
เราจะรวมเงินในครั้งนี้ด้วยกันนะครับ ถึงไม่เข้าซูม ท่านก็สามารถกดบริจาคได้ครับ
ได้เลยค่ะ หวังใจนะคะว่าเราจะเป็นหนึ่งน้ำใจเล็กๆของเราแต่รวมเป็นก้อนใหญ่ๆ เพื่อเอาไปช่วยไม่ว่าจะเป็นเด็กคนแก่คนชรา หรือคนด้อยโอกาสที่มูลนิธิ Hope Academy จะเอาไปช่วยเหลือนะคะ ก็หวังใจว่าพวกเราจะร่วมมือกันให้ประเทศชาติยั่งยืน
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณค่ะ